สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ ตามคำขอร้องร้องขอนะคะ ให้อาจารย์อัดคลิปแล้วก็ส่งไปให้ดีกว่า จะอธิบายแล้วก็สะดวกกว่านะคะ ทีนี้นะคะ เรามาขึ้นบทที่ 2 กันเลยนะคะ กับรายวิชาการขายออนไลน์นะคะ รูปเล่มก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เล่มแบบนี้นะคะ การขายออนไลน์นะคะ ในระดับปวช 2เรามาดูกันดีกว่าว่าในรายวิชาการขายออนไลน์นี้เราจะเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมก่อนการเปิดร้านค้าขายออนไลน์นะคะ ข้อที่ 1 เลยนะคะ จดไว้เลยนะคะ 2. การเริ่มต้นทำธุรกิจออนไลน์ การเริ่มต้นทำธุรกิจออนไลน์เราจะทำยังไงนะคะ 3. วิธีการขายสินค้าออนไลน์นะคะ หัวข้อที่ 3 คือวิธีการขายสินค้าออนไลน์นะ หัวข้อที่ 4 รูปแบบของการขายสินค้าออนไลน์นะคะ ว่ารูปแบบเราจะขายยังไงตลอด 24 ชั่วโมงไหม หรือเราจะขายในช่วงเวลานะคะ 5. กระบวนการขายสินค้าออนไลน์นะคะ กระบวนการขายสินค้าออนไลน์เราจะขายแบบไหนส่งยังไงนะคะ มาข้อที่ 6 การจัดส่งสินค้าที่มีประสิทธิภาพ การขายออนไลน์เราจะจัดส่งสินค้าอย่างมีประสิทธิภาพ จัดส่งยังไงส่งที่ไหนนะคะ จะไปส่งเองไหมนะคะ และข้อต่อไปก็จะเป็นข้อดีและข้อเสียของการขายสินค้าออนไลน์นะคะ การขายสินค้าออนไลน์แน่นอนอยู่แล้ว การทำธุรกิจแต่ละอย่างจะต้องมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีและข้อเสียเป็นยังไงบ้าง อาจารย์จะสอนให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะ ข้อต่อมาข้อสุดท้ายในบทนี้ที่เราจะเรียนก็คือประโยชน์ของการขายสินค้าออนไลน์ การขายสินค้าออนไลน์นี้จะมีประโยชน์ยังไง สร้างรายได้ให้เรามากไหม แล้วเราจะได้รายได้จากการขายออนไลน์อย่างไรนะคะ เราจะมาเรียนรู้กันนะ ทีนี้มาต่อเลยว่าหัวข้อที่เราจะต้องเรียนรู้วันแรกก็คืออะไรคะ เมื่อกี้ที่อาจารย์บอก สิ่งที่ต้องเตรียมในการขายสินค้าออนไลน์นะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมมีอะไรบ้าง 3 ข้อ 3 ประเด็นเน้นๆ 3 อย่างที่เราจะต้องเตรียมต้องรู้นะคะ อันดับแรกเลย 1. สินค้านะคะ สินค้าที่เราจะต้องเตรียมเป็นสินค้าอะไร สินค้าอุปโภค สินค้าบริโภค หรือสินค้าอุตสาหกรรม สินค้าตัวไหนที่เราขายแล้วเจาะตลาดได้มากที่สุด ตลาดตรงนี้คือตลาดในภูมิลำเนาหรือภูมิสถานที่ที่เราจะตั้งร้านขายนั่นเองนะคะ 2. ข้อมูลร้านและข้อมูลสินค้า ร้านของเราเป็นร้านประเภทไหน สินค้าเป็นสินค้าแบบไหน จัดส่งยังไงนะคะ และขาดไม่ได้เลยในการขายสินค้าออนไลน์คือรูปภาพเนาะ รูปภาพที่เราจะต้องขายนั่นเองนะคะทีนี้ มารู้เกี่ยวกับการเริ่มต้นทำธุรกิจออนไลน์นะคะ เมื่อสักครู่อาจารย์ได้สอนไปว่าการทำธุรกิจออนไลน์เราต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ มี 4 ข้อด้วยกันนะคะ เอ้ยไม่ใช่สิ3 ข้อเนาะ <laughs> เป็นการทดสอบเมื่อกี้นะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมมีทั้งหมด 3 ข้อ และสิ่งที่ต้องเตรียมนี้จดไว้ด้วยนะที่อาจารย์อธิบายไปเมื่อสักครู่เผื่อมีในข้อสอบนะคะ ทีนี้ต่อมานะคะ ต่อมาเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องใหม่ โอเค นี้นะคะ ต่อมาก็คือสิ่งที่ต้องเตรียมในการขายสินค้าออนไลน์มีอะไรบ้างนะคะ ถ้าเราจะเริ่มต้นขายเราจะเตรียมอะไรบ้าง 1 นะคะ สินค้าที่จะขาย เนาะ สินค้าที่จะขายเป็นสินค้าไหนนะคะ สมมตินี่ก็คือสินค้าเราจะขายยังไงนะคะ ต่อมานอกจากสินค้าที่จะขายแล้ว ศึกษาเกี่ยวกับความเข้าใจด้านพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ พาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ก็คือถ้าเราขายเราจะขายแบบไหน ขายยังไง เราจะใช้เครื่องมือตัวไหนมาช่วยในการขายของเรานะคะ ข้อที่3นะคะ ข้อที่3ที่ต้องเตรียมก็คือเลือกร้านค้าออนไลน์เราจะใช้ร้านค้าออนไลน์แบบไหนนะคะ ปัจจุบันนี้เขาจะขายแบบไหนที่ฮอตที่สุดเด่นที่สุดไลฟ์สดนะคะ เขาจะไลฟ์สดไลฟ์ผ่าน Facebook หรือฝากร้านตามเพจต่างๆ ตัวนี้ก็คือการเลือกร้านค้านะคะ ต่อมาก็จะเป็นการจัดแต่งร้านค้าออนไลน์นะคะ จัดแต่งร้านค้าออนไลน์ก็ไม่ยากเลย ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายเยอะด้วยนะคะ เราจะจัดแต่งยังไง จัดแต่งรูปแบบไหน นะคะ และตัวสุดท้ายนะคะ ตัวสุดท้ายก็คือ จัดหมวดหมู่สินค้านะคะ สินค้าของเราเป็นหมวดหมู่ไหนนะคะ ถ้าอยู่ในหมวดหมู่กลุ่มผู้บริโภค เราจะยิงไปหากลุ่มผู้บริโภคนะคะ ถ้าเป็นหมวดหมู่ของกลุ่มลูกค้าอุปโภค หรือกลุ่มลูกค้าอุตสาหกรรมจะต้องยิงเข้ากับ ผู้บริโภคแบบไหนนะคะในตรงนี้ก็คือจะเป็นการจัดหมวดหมู่สินค้านั่นเอง นะคะทีนี้2หัวข้อเมื่อกี้จะคล้ายๆกันนะคะ ก็คือการจัดเตรียมนะคะ การเตรียมตัวก่อนเปิดร้านค้าออนไลน์ นะคะ พอเตรียมตัวเสร็จแล้วเราก็มาเริ่มทำธุรกิจออนไลน์นะคะ แล้วเวลาที่พวกเรา เข้ามาเรียนที่วิทยาลัยอาจารย์จะสอนแล้วให้พวกเราลองทำดูนะคะ ส่วนวันนี้ก็ดูคลิปตัวอย่างไปก่อน หรือคลิปที่อาจารย์อธิบายไปก่อนนะคะ ส่วนวิธีการขายออนไลน์ หัวข้อต่อมาก็คือวิธีการขายสินค้าออนไลน์นะคะ 1ละ การขายสินค้าออนไลน์ 1 การขายออนไลน์แบบมีสินค้าสำหรับส่งทันทีนะคะ อาจจะเป็นการไลฟ์สด นะคะ หรือการโพสต์สินค้าสั่งปุ๊บได้ปั๊บอย่างนี้นั่นเองนะคะ ก็คือการส่งได้ทันที คือวิธีการขายสินค้าออนไลน์ในแบบที่2 ข้อที่2 ก็คือการขายสินค้าออนไลน์แบบสั่งซื้อนะคะ การสั่งซื้อตรงนี้อาจจะเป็นสั่งตามเพจ ตามกลุ่ม ตามช็อปต่างๆนะคะ ก็คือสั่งแล้วมีระยะเวลาในการส่งนั่นคือนะคะ ทีนี้ ทางเว็บไซต์ได้ไหมมีคนถามว่าสั่งซื้อนี่สั่งทางเว็บไซต์ได้ไหมได้นะคะอาจจะเป็นเว็บต่างๆที่เกี่ยวกับสินค้าที่เราจะซื้อนะคะทีนี้มา ในเมื่อเรารู้เกี่ยวกับวิธีการขายแล้ว เราก็จะมารู้เกี่ยวกับรูปแบบการขายรูปแบบการขายจะมีอยู่3ลักษณะ นะคะรูปแบบการขายจะมี3ลักษณะลักษณะแรก เลยก็คือการแบ่งลักษณะความสัมพันธ์กับลูกค้าทีนี้ความสัมพันธ์กับลูกค้าบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะคะ ปากกา ความสัมพันธ์กับลูกค้าตัวนี้จะเป็นปากกาอะไรคะปากกาน้ำเงินความสัมพันธ์กับลูกค้าคืออะไร นะคะความสัมพันธ์กับลูกค้าตัวนี้ก็คือ ปากกาแดงนะคะปากกาน้ำเงินจะคู่กับปากกาแดงอันนี้คือความสัมพันธ์กับคู่ค้านะคะ ต่อมา ข้อที่2นะคะรูปแบบที่2ก็คือแบ่งตามรูปแบบการค้านะคะรูปแบบการค้าก็จะมี5รูปแบบเดี๋ยวอาจารย์จะขอเก็บไว้ก่อนนะคะเอาไว้สอนอธิบายในขณะที่พวกเรากลับมาเรียนที่วิทยาลัยแล้วนะคะ ต่อมาสุดท้ายรูปแบบสุดท้ายของการขายออนไลน์ก็จะเป็นการทำธุรกรรมเชิงพาณิชย์ผ่านโทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะการทำธุรกรรมเชิงพาณิชย์ผ่านโทรศัพท์เคลื่อนที่พวกเราเคยเห็นไลฟ์สดไหม นะคะเหมือนบทแรกอาจารย์ให้พวกเรา ไปเขียนไอดอลที่พวกเราชอบที่สุดมา1คนใช่ไหมคะ มา1คนแล้วส่ง ทุกคนส่งหรือยังมีไม่กี่คนนะคะที่ยังไม่ส่งแต่ก็น่าจะเกือบส่งหมดแล้วแหละนะคะอันนี้ก็คือการทำธุรกรรมเชิงพาณิชย์ผ่านโทรศัพท์เคลื่อนที่ก็คือการใช้โทรศัพท์มือถือนั่นเองนะคะในการขายของนะคะ ต่อมาก็จะเป็นกระบวนการขายออนไลน์นะคะซึ่งกระบวนการขายออนไลน์นี้จะมีอะไรบ้างนะคะก็มี การเลือกซื้อสินค้าอันดับแรก เลือกซื้อ นะคะต่อมาก็จะเป็นอะไรคะการตกลงซื้อในเมื่อเราเลือกแล้วเราก็ต้องมาตกลงใช่ไหมคะเมื่อตกลงเสร็จเราก็จะมีการประมวลการซื้อนะคะการประมวลการซื้อตัวนี้จะอยู่ในรูปแบบแบบไหนนะขึ้นอยู่กับตัวสินค้าด้วยนะคะประมวลการซื้อก็คือเราจะสั่งซื้อตอนนั้นหรือฝากเพจซื้อไว้นะคะตัวนี้ ทีนี้ พวกเราเข้าใจนะคะ เข้าใจเนาะเวลาที่อาจารย์อธิบายนะคะเราสามารถกลับไปดูซ้ำๆได้นะคะว่าในรูปแบบแบบไหนอาจารย์นะคะก็จะมีทั้ง 1 ช่วยให้ขายสินค้าได้สะดวกขึ้น นะคะ 2 ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในร้านค้า 3 เปิดร้านค้าขายสินค้าออนไลน์ได้ 24 ชั่วโมงเลยนะคะ 4 ขายได้ ทุกแห่งทั่วโลกไม่ว่าเราจะทำอะไรอยู่ไหนเราสามารถขายได้นะคะและ 5 ก็คือช่วยให้ลูกค้าประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง สมมุติว่าเราอยากจะได้ อะไรของใช้ส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นทีวีตู้เย็น นะคะเราสามารถสั่งซื้อได้นะคะสั่งกับเพื่อนได้ที่ขายออนไลน์หรือเราสามารถสั่งตามเพจได้นั่นเองนะคะ ทีนี้ บทที่ 2 ที่เกี่ยวกับกระบวนการขายและรูปแบบการขายออนไลน์นะคะ อาจารย์อยากจะฝากพวกเราทุกคนด้วยนะคะว่า ในหัวข้อแต่ละหัวข้อที่อาจารย์ได้อธิบายให้พวกเราฟังนะคะ ฝากจดไว้ด้วยนะคะเผื่อมีในข้อสอบเพราะส่วนมากแล้วอาจารย์มักออกข้อสอบในสิ่งที่อาจารย์พูดอาจารย์อธิบายนะคะ และฝากอีกอย่างหนึ่งในหนังสือวิชาการขายออนไลน์นี้นะคะ ฝากพวกเราไปทำแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดที่เป็นแบบทดสอบหลังเรียนนะคะ แบบทดสอบหลังเรียนแล้วก็ แบบทดสอบ ที่เป็นเติมคำด้วยทั้งตอนที่ 1 แล้วก็ตอนที่ 2 ด้วยนะคะทำทั้งก่อนเรียนแล้วก็หลังเรียนด้วยนะคะเดี๋ยววันพฤหัสที่จะถึงนี้พฤหัสหน้าก็จะมี2คาบเนาะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะคะ แล้วจะเฉลย บทที่ 1 กับบทที่ 2 นะคะ ทีนี้ วันนี้ฝากการบ้านอย่างหนึ่งนะคะ การบ้านอย่างหนึ่งเนาะ คาบแรก แล้วก็ หน่วยแรกนะคะ อาจารย์ให้พวกเราไปศึกษาเกี่ยวกับไอดอลที่ไลฟ์สดขายของนะคะ แต่ทีนี้ ต่อยอดนะคะ เราได้ไอดอลที่เราไลฟ์สดขายของเสร็จแล้ว ให้เรา ไปศึกษาต่อว่าไอดอลไลฟ์สดขายของของเราเขาขายสินค้าประเภทอะไรบ้าง สมมติ แน่นอนอยู่แล้วห้องเราส่วนมากจะเลือกพิมรี่พายนะคะ พิมรี่พายนี้พิมรี่พายนะคะ เมื่อกี้อาจารย์พูดผิดเนาะ พิมรี่พายขายสินค้าอะไรบ้างนะคะ มีตัวอะไรบ้างที่พิมรี่พายขาย นะคะ ให้เขียนแล้วส่งใน Classroom ไม่ต้องเขียนเนาะ ให้ พิมพ์แล้วก็เอาส่งใน Classroom เดี๋ยวอาจารย์จะตั้งหัวข้อให้นะคะ ถ้าใครที่ฟังจนจบแล้วจะรู้ว่าอาจารย์สั่งงานอะไรนะคะ ทบทวนเนาะ หน่วยแรกเราศึกษาเกี่ยวกับตัวแทนที่ไลฟ์สดขายของที่เป็นไอดอลของเราแล้วนะคะ หลังจากที่ศึกษาแล้วให้เราศึกษาลึกเข้าไปโดยที่ไปดูว่าพิมรี่พายขายของอะไรบ้าง นะคะ สำหรับวันนี้นะคะกับรายวิชาการขายออนไลน์หน่วยที่ 2 ที่อาจารย์สอนเมื่อสักครู่นี้กระบวนการขายและรูปแบบการขายออนไลน์สำหรับวันนี้เอาหัวข้อแค่นี้นะคะสำหรับวันนี้อาจารย์ก็ ขอ จบไว้แค่นี้นะคะ ฝากพวกเราไปทำการบ้านด้วยนะคะ แล้ววันพฤหัสอาจารย์จะทำในคาบเลย โอเคเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ